เนี่ยพอเฝ้ารู้เฝ้าดูไปนะมันคือการฝึกอบรมใจของเรา วันหนึ่งใจก็หายโง่ แต่เดิมเนี่ยใจมันจะคิดว่าใจนี้คือตัวเรา สังเกตไหมในนี้มีเราอยู่คนหนึ่ง นะไอ้ตัวเนี้ยที่เรารู้สึกว่าเป็นเราก็คือจิตใจของเรานี่เองนะเป็นคนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคนตัดสินใจเป็นคนทำโน่นทำนี่เป็นผู้มีอำนาจมากมาย ทั้งๆที่เราบังคับมันไม่ได้จริงเลย แต่ว่าอิทธิพลของมันมากนะมันพาเราไปตายก็ได้นะพาเราไปเกิดก็ได้นะจิตดวงเดียวนี่เอง เนี่ยเรา ไม่รู้เลยว่าจะจัดการกับมันได้ไงจะอบรมมันได้ไงก็ใช้วิธีพามันดูอย่างนี้แหละพามันดูของจริงเรื่อยๆไปนะพอมันเห็นความจริงซ้ำแล้วซ้ำอีกนะมันจะเห็นว่าจิตสุขจิตทุกข์จิตดีจิตชั่วเกิดแล้วดับหมดเลยนะจิตดูจิตฟังจิตได้กลิ่นจิตได้รสจิตได้สัมผัสทางกายจิต รู้อารมณ์ทางใจเกิดแล้วก็ดับหมดเลย เนี่ยเฝ้าพามันดูไปเรื่อยๆนะถึงวันหนึ่งมันก็ฉลาดขึ้นมารู้ว่าจิตนี้ไม่ใช่ตัวเรา จิตนี้มันไม่ใช่ตัวเราหรอกนะมันทำงานของมันได้เอง มันจะสุขหรือมันจะทุกข์เราเลือกไม่ได้มันจะดีหรือมันจะชั่วเราเลือกไม่ได้นะแล้วเราก็บังคับไม่ได้ด้วยเวลามีความสุขเราสั่งให้อยู่นานๆก็ไม่ได้ เวลามีความทุกข์สั่งให้หายเร็วๆก็ไม่ได้นะเวลามันดีสั่งให้ดีตลอดก็ไม่ได้ เวลามันจะโลภโกรธหลงแล้วห้ามมันก็ไม่ฟังนะโกรธขึ้นมาสั่งให้หายก็ไม่หายอีกนะทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยมันไม่ใช่ตัวเรา พอปัญญามันแทงตลอดลงไปนะว่าจิตไม่ใช่ตัวเราแล้วเนี่ยโลกธาตุนี้จะไม่ใช่ตัวเรา ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่เป็นตัวเราอีกแล้วเพราะศูนย์กลางของโลกก็คือจิตดวงเดียวนี้เอง งั้นถ้าตัวตรงกลางนี้นะไม่ใช่เรานะทั้งหมดนี้จะไม่ใช่เราอีกต่อไปแล้ว มันแตกหักกันลงตรงนี้เองนะแล้ววันหนึ่งภาวนาไปเรื่อยนะจะเห็นว่าจิตนี่คือตัวทุกข์ถ้าจิตเป็นตัวทุกข์ซะตัวเดียวนะโลกธาตุทั้งหมดคือตัวทุกข์ นะจิตปล่อยวางจิตซะตัวเดียวนะก็คือปล่อยโลกทั้งโลกเลยนะจะไม่ยึดอะไรอีกเลย งั้นถ้าเราภาวนานะสติปัญญาเรามากพอเราเรียนรู้จิตของตัวเองไปนะ เรียนรู้หายใจไปรู้ทันจิตไปหายใจไปรู้ทันจิตไป ช่วงไหนดูจิตได้ก็ดูดูจิตไม่รู้เรื่องก็เห็นร่างกายหายใจไป ฝึกอย่างนี้มากๆนะ เบสิกเลยก็ถือศีลห้าไว้ แล้วก็ฝึกในรูปแบบ หายใจไปรู้ทันจิตไป ถ้ารู้ไม่ได้ก็รู้ลมหายใจเห็นร่างกายหายใจ และในชีวิตประจำวันรู้ทันจิตไป ถ้าฝึกได้อย่างนี้นะใช้เวลาไม่นาน เราก็จะเข้าใจสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน จริงๆแล้วขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเรา ร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเราหรอก มันเหมือนเปลือกเหมือนถ้ำที่จิตอาศัยอยู่เท่านั้นเอง เป็นเปลือกเป็นถ้ำเป็นโพรงนะแล้วก็คลอนแคลน ตายง่ายแตกดับง่าย ร้อนไปก็ตายหนาวไปก็ตาย หิวไปก็ตายอิ่มไปก็ตาย หายใจไม่ออกก็ตายหายใจไม่เข้าก็ตาย กินไม่ได้ก็ตายถ่ายไม่ออกก็ตายนะ เนี่ยดูไปนะไม่มีสาระเลยในร่างกายมีแต่ความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลาเลย ความรู้สึกสุขทุกข์นะ ก็ไม่ใช่ตัวเรา มันจะมีหรือมันจะไม่มีมันจะสุขหรือมันจะทุกข์นะเลือกไม่ได้ ความจำได้หมายรู้ไม่ใช่ตัวเรา ตั้งใจจะจำก็ลืม ลืมไปแล้วก็จำขึ้นมาอีกนะเคยไหมของที่ลืมไปนานแล้วอยู่ๆก็จำขึ้นมาได้นะ แปรปรวนไปเรื่อยๆบังคับไม่ได้ไม่ใช่ตัวเรานะ หรือจะดีหรือจะชั่วเนี่ยสั่งไม่ได้เลือกไม่ได้ไม่ใช่ตัวเรา นะตัวจิตเองนะ จะวิ่งไปรู้รูปหรือได้ยินเสียงหรือจะวิ่งไปคิดเลือกไม่ได้ไม่ใช่ตัวเรา เนี่ยเรียนรู้ลงมา สุดท้ายมันก็แจ้งนะ ขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเราแต่ถ้าแจ้งจิตตัวเดียวว่าจิตไม่ใช่เรานะขันธ์ห้าจะไม่เป็นเราอัตโนมัติไปเลย เพราะอะไรส่วนที่เหลือนั้นเป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้าทั้งสิ้นเลยนะ ถ้ากระทั่งไอ้จิตที่เป็นคนรู้ไม่ใช่เราแล้วของที่ถูกรู้มันจะเป็นเราได้ไง นะขาดกันง่ายๆนี่เอง เพราะฉะนั้นจิตนะเป็นอนัตตาแปรปรวนโดยที่เราบังคับไม่ได้ แต่จิตเป็นธรรมชาติที่ฝึกอบรมได้ฝึกอบรมโดยการพามันเรียนรู้ความจริงไป พอมันรู้ความจริงซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะถึงวันหนึ่งมันเข้าใจแจ่มแจ้ง ถ้าพวกเราบางคนฟังหลวงพ่อครั้งแรกๆจะงงนะ อดทนนิดนึงไปฟังซีดี ไปดู YouTube แล้ววัฏฏะของเราจะสั้นลง คนที่ภาวนาฟังหลวงพ่อสอนนะ ชีวิตจิตใจเปลี่ยนไปมากมายจนนับไม่ถ้วนแล้วนะ เราคงไม่โง่ถึงขนาดเปลี่ยนตัวเองไม่ได้หรอก เราพัฒนาได้จิตมันเป็นของพัฒนาได้ถ้ารู้วิธีที่จะพัฒนานะอันนี้ก็สอนให้พัฒนาจิตใจของตัวเองนะค่อยๆเรียนรู้ไป มันจะวิจิตรพิสดารแค่ไหนก็ค่อยๆเรียนไปเดี๋ยวก็เข้าใจมัน เข้าใจเบื้องต้นก็คือมันไม่ใช่เราเข้าใจเบื้องปลายก็คือมันคือตัวทุกข์นะ ถ้าเข้าใจอย่างนี้ก็คือหลุดจากโลกแล้วล่ะ หลุดโลกไม่ใช่บ้านะ หลุดโลกเนี่ยจะรู้เลยโลกนี้มีแต่คนบ้า ในโลกนี้โลกของคนหลง พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านพ้นออกไปแล้วท่านไม่หลง ท่านไม่ถูกโลกนี้เสียดแทงอีกต่อไปแล้ว มีความสุข สิ่งที่เราจะได้มานะคือสันติสุขที่ไม่มีอะไรเหมือนเลย สภาวะที่สันติคือตัวพระนิพพานนั่นเอง สันติสงบ สงบจากกิเลสสงบจากความปรุงแต่งสงบจากทุกข์ สงบจากการยึดถือหยิบฉวยสิ่งต่างๆเป็นอิสระอย่างแท้จริง มีความสุขอยู่ในตัวของตัวเองอย่างแท้จริง และนิพพานเป็นบรมสุขนะไม่มีอะไรเหมือน นิพพานเป็นสันติเป็นความสงบที่ไม่มีอะไรเหมือน ความสันติอย่างสันติภาพในโลกเห็นไหมอยู่ไม่ทนหรอก ไม่เหมือนพระนิพพานนะอยู่ทน ก่อการร้ายไม่ได้หรอกนะแล้วผู้ก่อการร้ายมันยึดอยู่ก่อนนะตอนนี้ผู้ก่อการร้ายมันยึดใจเราอยู่นะ ดูออกไหมตัวไหนบ้าง อวิชชาตัณหาอุปาทานกิเลสทั้งหลายนั่นขี่คอเราอยู่ ฝึกนะเดี๋ยววันหนึ่งก็เข้าใจ ชีวิตจิตใจเราจะเปลี่ยนในเวลาไม่นาน บางคนเดือนสองเดือนก็เริ่มเปลี่ยนแล้ว เงินเรียนกับหลวงพ่ออดทนนิดนึงคนไหนใหม่ๆฟังไม่รู้เรื่องไปดู YouTube ไปฟังซีดีซ้ำๆสักเดือนสองเดือนก็เข้าใจแล้วล่ะแล้วชีวิตจิตใจจะเปลี่ยนแล้วจะรู้คุณค่าของพระพุทธศาสนานะ